สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์แตงกวานะคะ วันนี้เซลล์แตงกวานำรถส่งมอบลูกค้านะคะ คุณเตยที่จังหวัดนครปฐมนะคะ คุณเตยเป็นอาชีพพนักงานนะคะ เป็นผู้หญิงมีรถอยู่แล้ว1คันนะ ยังผ่อนไม่ถึง 1 ปีก็สามารถซื้อคันที่ 2 ได้เลยนะคะ ออกรถจบตามโปรโมชั่นที่ร้านเลย 100 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ยุ่งยาก ไม่เคยเห็นตัวรถนะคะ เป็นการไปทำสัญญาให้ถึงที่ แล้วก็วันนี้นำรถสไลด์ส่งมอบถึงที่นะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่รถสวยๆ Honda Civic FD นะคะ รถในตำนานแต่งหล่อๆแบบนี้เลย ถ้าใครสนใจอยากได้รถเหมือนคุณเตยนะคะ สามารถติดต่อเซลล์แตงกวามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063-220-1555 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความประทับใจของคุณเตยกันว่าได้รถคันนี้แล้วจะถูกใจและชอบมากแค่ไหนนะคะ วันนี้แตงกวาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ